สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่ในรายการเด็กเทพ ในหัวข้อเรื่องแคลคูลัสนั่นเองนะครับ เพื่อเฟ้นหาเด็กเทพด้านแคลคูลัส แล้วก็วันนี้มีคู่แข่งขันทั้งหมด สี่ ภาคนั่นเองให้มาแนะนำตัวได้เลยนะครับ มาเริ่มกันกับคู่แรกเลยนะครับ ระหว่างภาคเหนือเจอกับภาคอีสานนั่นเอง แล้วคำถามมีอยู่ว่าแคลคูลัสถูกนำมาใช้ในงานวิจัยวิทยาศาสตร์ด้านใดบ้างครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
แคลคูลัสครับเป็นพื้นฐานในการสร้างภาพ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็ ซี ที โดยจะแปลงสัญญาณจากร่างกายเนี่ยเป็นภาพสามมิติครับ
ถูกต้องนะครับ แล้วผมขอเสริมนิดนึง ภาพถ่ายสมองแบบ เอ็ม อาร์ ไอ และ ซี ที สแกนเนี่ย โดยคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะใช้การคำนวณแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบสามมิตินะครับ แล้วก็แปลงสัญญาณเพื่อสะท้อนเข้าไปในเนื้อเยื่อต่างๆ และขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือด้านการแพทย์เนี่ยเขาใช้แคลคูลัสในหลาย ๆ แบบมากเลยจนแบบผมไม่สามารถพูดได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นฝั่งของภาคเหนือที่ชนะได้เองนะครับ มาต่อกับคู่ที่สองเลยนะครับ ระหว่างภาคใต้เจอกับภาคกลางและคำถามมีอยู่ว่า เทคโนโลยีประเภทใดที่ต้องใช้แคลคูลัสแบบลึกมาคิดนั่นเอง มาพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
อ๋อ เอ่อเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Autopilot ครับหรือว่ารถรถยนต์ไร้คนขับครับคือใช้แคลคูลัสจำนวนมากในการคำนวณคาดการณ์ ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงเวลา ต่อความเร็วครับผมของความเร็วต่อเวลาเพื่อที่จะคาดการณ์ว่าให้หยุด ให้หยุดให้รถหยุดตอนไหนครับผมจะได้ไม่ให้เกิดการชนเกิดขึ้นครับ
อ๋อถูกต้องแล้วนะครับ และผมก็จะขอเสริมนิดนึงก็คือแคลคูลัสเนี่ยแบบลึกเนี่ยเราสามารถใช้ในเรื่องของ จี พี เอส ได้นะครับ ที่สามารถสามารถระบุในระดับเมตรได้เลยนะครับ ปกติถ้าเราไม่ใช้แคลคูลัสเนี่ยค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยจะกลายเป็นระดับหลักกิโลเมตรเลยนะครับ อ๋อแล้วก็เป็นฝ่ายของภาคกลางได้เข้ารอบต่อไปนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือรอบ final นะครับ การแข่งขันระหว่างภาคเหนือกับภาคกลางนั่นเอง การเอ่อการแข่งขันในรอบนี้นะครับ เราจะใช้ best of three ก็คือใครได้สองก่อนคนนั้นชนะ แล้วคำถามมีอยู่ว่า แคลคูลัสช่วยให้เรารับรู้สิ่งเอ่อสิ่งปัญหาเนี่ยเอ่อสิ่งของสิ่งแวดล้อมในโลกเนี่ยมีอะไรบ้างครับ นับสาม สอง หนึ่ง โอ้โหเร็วโคตรๆเลยครับ
เราใช้แคลคูลัสในการแก้ปัญหาการประมงครับ เราใช้ในเรื่องของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดครับ เพื่อที่จะหาผลผลิตอย่างยั่งอย่างยั่งยืนครับผม ก็คือเราจะหาผลของการจับปลาได้อัตราที่มากๆ โดยที่ไม่ทำให้ปลานั้นสูญพันธุ์ครับผม
อืมเป็นคำตอบที่ถูกต้องเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ผมขอเสริมนิดนึงก็คือผมสามารถเนี่ยใช้แบบพวกเอ่อการป่าไม้ก็คือเป็นการตัดไม้ในระยะยาวนะครับ เพื่อไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่าระบบนิเวศในระยะนั้นนะครับ แล้วก็ภาคกลางเนี่ยนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์คะแนนนะครับ โอ้โห เป็นโคตรเก่งเลยนะครับเนี่ย แล้วมาอยู่ในคำถามข้อที่สี่นะครับ ถ้าคุณทำวิดีโอหนังสั้นเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับแคลคูลัสในชีวิตประจำวันเนี่ย คุณจะใช้อะไรบ้างครับ นับสามสองหนึ่ง โอ้
เราใช้ในการใช้แคลคูลัสในการสร้าง smart home ครับผม เราจะใช้เรื่องของอนุพันธ์แล้วก็อินการปริพันธ์นะครับ การใช้อนุพันธ์ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิภายในบ้านนะครับผมส่วนเรื่องของเอ่อการใช้ integrate ก็คือการหาการผลิตไฟของโซลาร์เซลล์ครับที่เราต้องการผลิตครับ
อืมถูกต้องนะครับ แล้วผู้ชนะในรอบนี้ได้แก่ภาคกลางนั่นเองขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
หลายคนคิดว่าแคลคูลัสเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากยากเลยนะครับ หรือว่าใช้แค่ในห้องเรียนแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับ แคลคูลัสเนี่ยแม้กระทั่งการเอ่อทำคำนวณเนี่ยดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยยังใช้สมการแคลคูลัสในการคำนวณเลย หรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งเนี่ยเรายังสามารถใช้แคลคูลัสในการคำนวณได้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าแคลคูลัสเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ในห้องเรียน แต่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันและพบกันใหม่นะครับกับเด็กเทพซีซั่นต่อไปแล้วเจอกัน